สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับ มือถือรุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อมือถือ Android รุ่นไหนนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ หรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของมือถือน่าซื้ออีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นแบรนด์ Oppo ซึ่งมือถือรุ่นนี้อยู่ในเรทราคางบไม่เกิน 4,000 บาทนะครับสำหรับการซื้อแบบไม่ติดโปร ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรนั้นก็เริ่มต้นเพียงแค่ 899 บาทเท่านั้น ก็ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับ Oppo A18 รุ่นนี้ ก่อนที่จะไปดูในเรื่องของราคาเดี๋ยวผมขอบอกสเปคก่อนนะครับสำหรับ Oppo A18 รุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ 6.56 นิ้วนะครับ จอภาพของเขาเป็นจอแบบ IPS LCD 24 บิต ความละเอียดเป็นแบบ HD+ นะครับ กล้องหลังให้มา 2 ตัวนะครับ เป็นดีไซน์ใหม่ ความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้า 5 ล้านพิกเซลนะครับ ชิปการประมวลผลรุ่นนี้เป็น MediaTek Helio G85 Octa Core ความเร็ว 2.0 GHz Android เป็นเวอร์ชัน13 นะครับ ครอบทับด้วย Color OS เวอร์ชัน13.1 หน่วยความจำก็ให้แรมมา4 GB นะครับ ROM หรือว่าความจุมีทั้งรุ่น 64 แล้วก็ 128 GB แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ รุ่นนี้มีการเปิดตัวเมื่อประมาณวันที่ 6 ตุลาคมปี 2024 ก็ประมาณ 4-5 เดือนเท่านั้น ในส่วนของสีมี 2 สีนะครับ เป็นสีดำแล้วก็สีฟ้า นี่ก็จะเป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของ Oppo A18 รุ่นนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าอยู่ในระดับที่ใช้งานได้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาดของหน้าจอที่ค่อนข้างใหญ่ กล้องหลัง 8 ล้านนะครับ แรม 4 ROM 128 กิก แบตก็ค่อนข้างอึดให้มาถึง 5,000 มิลลิแอมป์โดยรวมแล้วถ้าเทียบกับราคาก็ค่อนข้างน่าซื้อเลยทีเดียวสำหรับมือถือรุ่นนี้ ส่วนในเรื่องของราคานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อน เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada สำหรับร้านแรกที่นำมาให้ดูกันนะครับ ร้านนี้ขายโดยทาง Oppo Official นะครับ มาขายผ่านทางแอป Lazada นะครับ เป็นร้าน LazMall ถ้าเราสั่งซื้อก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าได้รับสินค้าอย่างแน่นอน แล้วก็เป็นของแท้ด้วยสำหรับ Oppo A18 นะครับ เป็นรุ่น RAM 4 ROM 128 GB ตัวเครื่องมีประกันจากศูนย์ Oppo ให้ 12 เดือนหรือว่า 1 ปีนะครับ แล้วก็พิเศษซื้อวันนี้รับฟรีนะครับ เป็นของแถมน่าจะเป็นกระติกน้ำร้อนนะครับ มูลค่า 199 บาท จากราคาปกติ 4,999 นะครับ ลดราคาล่าสุดเหลือเพียง 3,199 บาท พิเศษช่วงนี้ Lazada มีการจัดโปรวันเกิดของ Lazada นะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 24 ยาวไปจนถึงวันที่ 27 มีนาคมนะครับ มือถือหลายรุ่นลดราคาให้เยอะมากๆ ถ้าท่านอยากจะได้ส่วนลดนะครับ ให้กดเข้าไปที่ลิงก์แล้วก็ไปเก็บคูปองส่วนลดเพิ่มเติมได้เลย วิธีการจ่ายเงินนะครับ ถ้าเราสั่งซื้อก็สามารถเลือกเป็นเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าอยากจะผ่อนเขาให้ผ่อนสูงสุด 3 เดือนนะครับ ผ่อนเดือนละ 1,399 บาทต่อเดือนประมาณนี้ ในส่วนของสีมี 2 สีนะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 ร้านนี้ก็ขายโดยทาง Oppo Official เหมือนกันนะครับสำหรับ Oppo A18 แต่ว่าจะเป็นรุ่น RAM 4 ROM 64 กิกนะครับ ราคาก็จะถูกลงไปอีกนิดนึง ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Oppo 1 ปีนะครับ ซึ่งถ้าสั่งซื้อก็มีของแถมให้เหมือนกันนะครับ มูลค่า 199 บาท จากราคาปกติ 4,099 นะครับ ลดราคาเหลือ 3,699 บาทเท่านั้น แล้วก็ใช้คูปองส่วนลดเพิ่มเติมได้อีก วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ ในส่วนของสีมีให้เลือก 2 สี สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายจากแอป Lazada นะครับ Oppo A18 ร้านนี้มีทั้งรุ่น RAM 4 ROM 64 นะครับ แล้วก็ RAM 4 ROM 128 GB ตัวเครื่องรับประกันศูนย์ไทย ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 3,669 บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้สำหรับสีมีให้เลือกครบทุกสีครบทุกความจุเลยนะครับ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo 1 ปี นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ Oppo A18 จากทางด้านแอป Lazada นะครับในช่วงปลายเดือนมีนาคมแบบนี้มาพร้อมกับโปรวันเกิด Lazada นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อรวมถึงอยากจะเก็บคูปองส่วนลดเพิ่มเติมนะครับง่ายๆเลยกดเข้าไปที่ลิงก์ของ Lazada นะครับแล้วก็เก็บคูปองค่อยทำการสั่งซื้อนะครับบอกเลยว่าได้ราคาพิเศษอย่างแน่นอนดูต่อกันที่ราคาจากทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับเริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกสำหรับร้านนี้ Oppo A18 นะครับเป็นรุ่น RAM 4 ROM 128 GB ตัวเครื่องรับประกันศูนย์ Oppo 1 ปีนะครับพิเศษสั่งซื้อร้านนี้เขามีบริการส่งด่วนให้ภายใน 2 ชั่วโมงนะครับถ้าท่านอยู่ในเขตพื้นที่บริการของเขาแล้วก็ของแถมก็มีให้ด้วยนะครับเป็นหูฟังเราก็สามารถเลือกได้เลยว่าอยากจะได้เป็นแบบไหนจากราคาปกติ 5,190 บาทนะครับลดราคาเหลือเพียง 3,790 นะครับย้ำว่านี่เป็นรุ่น RAM 4 ROM 128 GB ซึ่งราคาค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้สูงสุด 10 เดือนนะครับดอกเบี้ย 0% ผ่อนเพียงเดือนละ379 บาทต่อเดือนเท่านั้นแล้วก็จัดส่งให้ฟรีสำหรับสีมี 2 สีนะครับก็คือสีดำแล้วก็สีฟ้าสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo 1 ปีดูต่อร้านที่ 2 สำหรับร้านนี้นะครับ Oppo A18 มีทั้งรุ่น RAM 4 ROM 64 แล้วก็ RAM 4 ROM 128 นะครับเราสามารถเลือกได้เลยรุ่นนี้หน้าจอ refresh rate 90 Hz นะครับแบต 5,000 เครื่องศูนย์ไทยประกันศูนย์ Oppo 1 ปีในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ 1,790 บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้หรือว่าอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้10 เดือนนะครับผ่อนเพียงเดือนละ379 บาทต่อเดือนเท่านั้นจัดส่งให้ฟรีนะครับสำหรับสีมีให้เลือก2สีสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน15 วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo ให้ด้วยปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Shopee นะครับ Oppo A18 เป็นรุ่น RAM 4 ROM 64 GB ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Oppo จากราคาปกติ 5,299 ลดราคาเหลือ 3,699 บาทเท่านั้นวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับแล้วก็ยังจัดส่งให้ฟรีสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน15 วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Oppo 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ Oppo A18 จากทางด้านแอป Shopee นะครับนำมาให้ดูกันหลายร้านชอบร้านไหนก็กดเข้าไปดูหรือว่าจะกดเข้าไปที่ลิงก์เพื่อที่จะดูรายละเอียดก่อนซื้อก็ทำได้ทั้งหมดนะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของการซื้อเครื่องเพิ่มโปรเน็ตกันบ้างจากทั้ง3ค่ายมือถือมาดูกันว่า Oppo A18 นะครับในช่วงปลายเดือนมีนาคมค่ายมือถือค่ายไหนที่ลดราคาให้น่าสนใจที่สุดเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับซึ่งก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับ Oppo A18 นะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 899 บาทเท่านั้นมีให้เลือก2สีนะครับเป็นสีฟ้าแล้วก็สีดำในส่วนของโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนนะครับก็จะมีให้เราเลือกหลายแบบหลายราคาเริ่มต้นดูกันที่แบบแรกนะครับเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของทาง True Move H นะครับซื้อได้ที่ราคา 1,599 บาทเมื่อท่านมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ699นะครับโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับจ่าย 1,599 ก็รับเครื่องกลับไปใช้งานได้เลยถ้าเป็นโปร 499 ซื้อได้ที่ราคา 1,899 บาทนะครับไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสัญญาในการใช้งานมี 12 เดือนลูกค้าใหม่ซื้อได้ที่ราคา 1,599 บาทนะครับเมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 699 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 214 บาทเท่านั้นโปร 499 ซื้อได้ที่ราคา 1,899 บาทค่าเน็ตล่วงหน้า 214 บาทสัญญา 12 เดือนนะครับสำหรับโปร 699 แล้วก็ 499 ส่วนสัญญา 6 เดือนก็จะมีเป็นโปร 699 นะครับซื้อได้ที่ราคา 2,949 บาทค่าเน็ตล่วงหน้า 321 บาทเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับราคาพิเศษเลยก็คือ 899 บาทนะครับไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าแล้วก็ย้ายค่ายออนไลน์นะครับซื้อ Oppo A18 ได้ที่ราคา 899 บาทเมื่อย้ายค่ายมาใช้ True นะครับแล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 699 นะครับโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าจ่าย 899 ก็รับเครื่องกลับไปใช้งานได้เลยนะครับส่วนถ้าเป็นโปร 499 ซื้อได้ที่ราคา 1,399 บาทไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าอีกโปรหนึ่งก็จะเป็นโปร 699 นะครับสัญญา 12 เดือนซื้อได้ที่ราคา 1,599 บาทค่าเน็ตล่วงหน้า 214 บาทราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 4,199 บาทนะครับนี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นล่าสุดสำหรับการซื้อ Oppo A18 จากทางด้านค่าย True นะครับเริ่มต้นที่ 899 บาทเท่านั้น ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายที่2นะครับก็จะเป็นของค่าย AIS นะครับ Oppo A18 เป็นรุ่น RAM 4 ROM 64 นะครับสำหรับการซื้อพร้อมโปร ซื้อได้ที่ราคา 1,099 บาท มีให้เลือก 2 ความจุนะครับก็คือ 64 แล้วก็ 128 กิกะไบต์มีให้เลือก 2 สีนะครับก็คือสีดำแล้วก็สีฟ้า วิธีการสั่งซื้อเราสามารถสั่งซื้อออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ของเขาได้เลยนะครับหรือว่าจะไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ไปหาซื้อก็ไปได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขานะครับแล้วก็พิเศษมีโค้ดส่วนลดลดราคาเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่มีบัตรเดบิตนะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรเดบิตของกรุงไทยลดให้ 500 บาท บัตรเดบิตของกรุงไทยอีกแบบหนึ่งนะครับก็ลดให้ 250 แล้วก็สุดท้ายก็ลดให้อีก 150 โค้ดเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับสามารถเข้าไปเก็บโค้ดลดราคาเพิ่มเติมได้ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อพร้อมโปรนะครับก็จะเป็นของค่าย dtac Oppo A18 นะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 1,599 บาท ซึ่งก็จะแบ่งเป็น 2 แบบให้เลือกนะครับแบบแรกเป็นโปรสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ที่ราคา 1,599 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 699 นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้า 200 บาทเท่านั้นโปร 499 ซื้อได้ที่ราคา 1,899 ค่าเน็ตล่วงหน้า 200 บาท ส่วนด้านล่างก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้า dtac ที่มีอายุการใช้งาน 12 เดือนขึ้นไปนะครับซื้อได้ที่ราคา 1,599 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 699 นะครับถ้าเป็นโปร 499 ก็ซื้อได้ที่ราคา 1,899 บาท ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกัน ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน รุ่นนี้เครื่องจะถูกล็อกนะครับหากว่าเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขาติดต่อกันเกิน 2 รอบบิล แล้วก็รองรับเฉพาะเครือข่าย dtac เท่านั้น ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขา โอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ Oppo A18 นะครับในช่วงปลายเดือนมีนาคม ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็สั่งซื้อได้นะครับอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับกดสั่งซื้อกันได้เลยลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนใครที่อยากจะซื้อพร้อมโปรนะครับเริ่มต้นที่ 899 บาท ก็ไปหาซื้อกันได้ตามศูนย์มือถือรายละเอียดของราคาแล้วก็โปรโมชั่น เป็นอย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมด ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ